โอ้ย
เกรงไว้
อะไรวะกูบามอะไรวะ อะไรวะพวกเราหนักกว่าวะพวกเราโดนหนักกว่าวะ
พวกเรา
พวกเราโดนหนักกว่าวะ
20 วันแล้วนะ
ต้องเท่ากันด้วย
ไม่ใช่ผม ไอ้เหี้ยมันหวั่นเลยเว้ย
ไม่รู้สึกเริ่มว่าง
เริ่มชา
เบาอ่ะกูบาม
กูบามไม่แค่นี้หรอกูบาม
วางคนหนัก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  ที่แต่เบาๆคนเดียวพอ
แดงเหรอ
เบาจังเลยไม่รู้สึกเลยว่าง
เฮ้ย
โอ้โหโดนแล้ว
เฮ้ย
ใครไม่ไหวถอยนะใครไม่ไหวถอย บางคันโย
19 19
มา
เฮ้ย เฮ้ย
แรงแรงกูเบา
เอามือข้างหลังเอามือข้างหลังไว้
ผมไม่ค่อยหลังไว้โอเค
แรงกว่าเดิมแรงกว่าเดิมแรงกว่าเดิมไม่งั้นไม่มีใครถอยไม่มีใครถอยถ้าไม่แรง
เฮ้ย
เอานะ
ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
กูเบาแล้วออกแล้วใครไม่ไหวถอนตัวตอนนี้ยังทันนะครับ
เฮ้ย
กูบามคัดออกแล้ว
โอ้ยโอ้ยไหว
โอ้
cardio cardio
ไป
ไม่ออกบ้างวะ
เฮ้ย
กูไม่ยอมออกคนแรกอ่ะ
ไม่รู้สึกเลยไม่รู้สึกเลย จะร่วมยัง
เสียแล้วเสียแล้ว
ใครไม่ไหวออกก่อนได้นะอย่าฝืนนะเจ็บตัวทีหลังนะ
นี่ได้คำใจเท่
เริ่มคิดถึงแม่
เริ่มแม่แล้ว
เฮ้ย
แม่ รู้หน่อยเร็ว
ทำไมของผมโดนซับตรงนี้ ผมโดนซับตรงนี้เลย
อย่าบนอย่าบน
ไม่บนไม่บนแล้ว
ไปหมดแล้ว
มา
จะมา
มา
ความเบามันเบา
เบาเหรอวะ
พี่กูบามัน
เบาก็เน้นฝั่งนู้นบ้าง
พวกผมโดน
เริ่มฝั่งนู้นนะ
ใช่กูต้องเน้น
เริ่มฝั่งนู้นเริ่มฝั่งนู้น
เฮ้ย
ใช่กูบาต้องเน้นฝั่งนู้นบ้างฝั่งเราโดน
บาม
มันเราจะมากัน
เมื่อกี้ผมได้ยินพวกนี้บอกเบา กูบามหมัดเบามากเลย
ใครบอกว่า เฮ้ย เล่น
เฮ้ย
โอ้ยเยอะ
จะถอนตัวกันยังยังไม่มีใครถอนเลยความ โดนแล้ว มาแล้วว่ะรอบนี้
เริ่มแล้วเริ่มติดด้าน
เริ่มมาแล้วเริ่มมา
แล้วเริ่มบอกแล้ว
ดีนะไม่ได้กินข้าวมาก่อนหน้าเนี่ย
แล้วกูอัดน้ำมาเต็มเลยเมื่อกี้โอ้
ไม่ออกกันบ้างเหรอวะ
ไม่
เฮ้ย
หน้าท้องแดงแจ๋ อ่ะอ่ะรอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วพอแล้วผมจัดหนักรอบสุดท้ายหมัดสุดท้ายหมัดสุดท้าย
ได้ไง โอ้ย
ตาย เอาให้อยู่เก่งให้อยู่เก่งให้อยู่
เหนียวแล้วน้ำลายเหนียวแล้ว
นะปั๊บ
เอาได้ใครทนได้เก่งมาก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 ดิ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ ไม่รู้สึกเลยปั๊บ เคยได้บอกถ้าเป็นผมลงไปนอนตั้งแต่หมัดแรก
นี่โค้ชมาถ่ายหน่อย
ใจ
นี่แดงแจ๋เลยแดงแจ๋
โอ้แดงแจ๋เลย
พรุ่งนี้รู้เรื่อง
โค้ชนี่ให้เรียงกันแล้วเราดูสภาพทุกคนไหมโค้ช
อันนี้ไม่แดงเท่าไหร่ตัวนี้
ก็กล้องมันปรับให้เป็นผิวขาวอะ แต่นี่แดงแจ๋เลย โอ้ โดนกันทุกราย